พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า ข้อรำพึงของวันพุธสัปดาห์ที่สิบห้า ของเทศกาลธรรมดา ก็มีอยู่สองเรื่อง เมื่อวานนี้เราพูดถึงเรื่องของโมเสส ที่ช่วยชาวยิวคนหนึ่ง แล้วต่อมา ไอ้คนนี้ก็เกเรจะไปทะเลาะกับเพื่อนร่วมชาติเดียวกัน โมเสสก็ห้ามแต่เขาก็บอกว่าเขาจะไปฟ้องพระเจ้าฟาโรห์ เมื่อความลับเรื่องของโมเสสฆ่าชาวอียิปต์ เพื่อช่วยคนยิวชาติเดียวกัน เป็นที่รู้ถึงวังแล้ว โมเสสก็หนีไปมีเดีย และเลี้ยงฝูงแกะ ของเยโธร ต่อมาได้แต่งงานกับลูกสาวของเขาด้วย วันหนึ่งเขาเห็นเปลวไฟลุกอยู่กลางพุ่มไม้ พระเจ้าตรัสไม่ให้โมเสสเข้าไปใกล้ พระองค์สั่งเขาให้กลับไปอียิปต์เพื่อช่วยเหลือชาวยิวที่ถูกข่มเหงทำทารุณ เมื่อโมเสสกลัว พระเจ้าตรัสว่า พระองค์จะอยู่กับเขา ดังนั้นนี่วันนี้โมเสสได้รับคำสั่งจากพระเป็นเจ้า ผู้ซึ่ง พระองค์ก็บอกว่าเป็นพระเจ้าของอับราฮัมพระเจ้าของอิสอัคพระเจ้าของยาโคบเนี่ย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว เพราะพระองค์ได้ช่วยบรรพบุรุษอย่างไร พระองค์ก็จะช่วยโยเซฟอย่างนั้น เราก็ทราบว่า แม้อยู่ในภาวะที่น่าสิ่วหน้าขวาน พระเจ้าก็อยู่กับเราเช่นเดียวกันนะครับพี่น้อง ส่วนในพระวรสารนั้นพระเยซูเจ้าขอบพระคุณพระบิดา ที่ปิดความลับของพระศาสนาจักรของพระอาณาจักรสวรรค์แก่คนฉลาด แต่เปิดเผยต่อผู้ต่ำต้อย พระองค์เสียใจที่เห็นคนมีปัญญาหลายคน ทำลายตนเอง เพราะความหยิ่งยโส แต่พระองค์ก็มีความยินดีที่จะเปิดเผยให้คนต่ำต้อยทั้งชายและหญิงได้ทราบ และพวกเขาเหล่านี้ได้รับพระอาณาจักรของพระเป็นเจ้า ฌองปอล ชาร์ตร นักปรัชญาที่เขียนหนังสือยืนยันว่า พระเจ้าตายแล้ว ในวันที่เขาตายนั้นน่ะ ชาวบ้านถือธงโบกไปมา และมีถ้อยคำว่า ชาติบอกว่า พระเจ้าตายแล้วแต่เวลานี้พระเจ้าบอกว่าชาติตายเรียบร้อยแล้ว ฉะนั้น ความคิดที่ว่าไม่มีพระเจ้าหรือพระเจ้าตายแล้วเนี่ย แต่จะวกไปวกมาในมนุษยชาติ ผู้ซึ่งอวดดี คิดว่าตัวเองเก่งกว่าพระเจ้า และไม่ต้องการพระองค์นั้นนะ ในเวลานี้เราเห็น ความไม่เก่งของชาวบ้านเลย ของนักปราชญ์ทั้งหลายทั่วโลกเนี่ย ขนาดแค่หา ยาที่จะรักษาโคโรนาไวรัสหรือว่าโควิดเนี่ย ก็ยังทำไม่ได้ ได้แต่ ฉีดวัคซีนเฉยๆ นี่ก็แสดงว่ามนุษย์มีความจำกัด แต่เขาจะยอมไหมล่ะ ว่าตัวเองนั้นไม่เก่ง และขอพระเป็นเจ้าช่วย พวกเราก็เชื่อว่าพระเป็นเจ้า ก็จะช่วยเหลือบุคคลที่สวดภาวนาร้องหาพระองค์เป็นต้นในเวลาที่คับขันนะครับ สวัสดีครับ